อัปเดตข่าวสพฐวันจันทร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สพฐร่วมกิจกรรมถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยพร้อมเพรียงกันเพื่อสร้างความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเป็นสิริมงคลในการทำงานต่อไป สพฐขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพ และคุณลักษณะของผู้เรียนด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข เรียนที่ชอบเส้นทางที่ใช่ได้ความสุข ในเขตพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนที่มีความสามารถด้านวิชาการสู่ความเป็นเลิศ มุ่งสู่การสร้างอนาคตมีอาชีพ มีรายได้นำไปสู่ความมั่นคงของชีวิต สพฐประชุมปฏิบัติการพิจารณาคำของงบประมาณ รายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และยกร่างแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า